สวัสดีครับผมของคุณตายคือเก่านะครับ ส่งแซบนัวหัวม่วนครับ ครับตอนนี้คือบรรยากาศ รอขึ้นรถนะครับในการไปเที่ยวกาฬสินธุ์ครับ การไปทัศนศึกษาวันที่2ครับ วันนี้เป็นคิวของน้องๆอนุบาล2ถึงชั้นป.3 ครับ ผู้ปกครองก็มารอส่งลูกหลานขึ้นรถครับ นะครับตอนนี้น้องๆเดินทางมาถึงพิพิธภัณฑ์ สิรินธรนะครับเพื่อมาดูไดโนเสาร์ครับ นี่เราก็รวมน้องๆนะครับจัดแถว เพื่อที่จะพาน้องๆเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์นะครับ ตอนนี้น้องๆมาถึง พิพิธภัณฑ์สิรินธรแล้วนะครับ
ตัวนั้นใหญ่มาก ใครจะไปเลี้ยง นี่มีฟอสซิลด้วย มีกระดูก
อืม
สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์
เอ้ยรู้อีก เดี๋ยวเงยหน้าอีกก่อน อ้าว เงยขึ้นอีก
อันนี้เคยเปิด
เออนี่อยู่ใกล้พอดีเป๊ะเลยนี่
ครับแต่ต้มยังหางงวดนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์สิรินธรเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านธรณีวิทยาแล้วก็สร้างดึกดำบรรพ์ที่สมบูรณ์ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ส่วนป้ายสถานที่เราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่จุดหมายเลข1ก็คือเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์สิรินธรค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เรามีนิทรรศการอยู่8โซนนะคะทางขึ้นเราจะอยู่ทางด้านนี้8โซนก็จะเล่าเรื่องราวตั้งแต่การกำเนิดจักรวาลและโลกไปจนกระทั่งวิวัฒนาการของยุคโบราณค่ะยุคโบราณแล้วก็ ยุคของไดโนเสาร์แล้วก็ยุคของมนุษย์ในปัจจุบันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งโดยย่อแล้วก็ส่วนอาคารที่2จริงแล้วน่าจะเป็นอาคารแรกที่เปิดให้เข้าชมนะคะ ส่วนจุดอาคารที่2จะอยู่หมายเลข3นะคะตามที่แหล่งขุดค้นไดโนเสาร์ที่ข้าว ตรงนั้นจะเป็นอาคารที่เราเจอชิ้นส่วนของจริงที่สมบูรณ์มาก site museum จะอยู่ที่นั่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราทำเป็นอาคารคุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่ออาคารพยัญสารถีนะคะทำไมเป็นชื่อของพระนะคะเนื่องจากว่าบริเวณขุดค้นนะคะผู้ที่ค้นพบนะคะเป็นพระนะคะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสังวานซึ่งท่านก็ได้ไปสู่นิพพานแล้วเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะอายุก็ประมาณ 99 พรรษานะคะตอนนี้ก็สามารถไปแวะกราบไหว้สังเกตว่าเขาจะมีร้านตรงนี้ค่ะเขาขายชุดขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะเป็นงานพิธีด้วยค่ะเมื่อวานเป็นชุดขาวมาเลย ซึ่งหลวงตาก็ได้ไปสู่นิพพานแล้วนะคะโดยโรคแม้จะเป็นโรควัยชราค่ะเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะหลวงตานี่จะเป็นผู้ที่เจอไดโนเสาร์ที่นี่เดี๋ยวเราไปดูประวัติการค้นพบที่อาคารค้นพบกับเจ้าหน้าที่ได้เลยที่สองนะคะก็คือจะ
นี่ ตามมาเลยครับ
ทำไมมันหนัก
อืม
ไปยืนถ่ายรูปกันด้วยกัน
เอ๊ะไม่ดู
แถวไปชิด ไปชิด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 ครับชิดชิดชิดไว้ชิดไว้ชิดไว้ชิดให้เต็มก่อน ชิด ไปต่อไปต่อครับไปต่อแล้ว
มามามา โอ้มีแต่คนรอ
เอานั่งลงแถวที่หนึ่งแถวแรกนี่นั่งลง เอาชิดเอานั่งลงทีนี้นั่งลงนั่งลงแถวนี้นั่งลงแถวแรกนั่งลงครับ แถวนี้นั่งลงนั่งลงเอาไปแถวใหม่นั่งลงครับนั่งลงเลย
มามาหาคุณครูมา
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มาคุณตีน้อยโอ้ตีน้อยไดโนเสาร์กินแน่นอนเลย
นั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไดโนเสาร์กินก่อนหมู
นี้น้องๆก็ถึงประตูทางเข้าพิพิธภัณฑ์สิรินธรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออเอาเรียกไปเลยครับเรียกไปเลย
เรียกไปค่ะหันหน้าไปหาคุณครู
เรียกไปเรียกไปไปเลยครับ
ไปค่ะมาอีกลูก
เอาแถวแรกนั่งลงนั่งลง
ติวเตอร์อย่าวิ่งติวเตอร์
แถวนี้นั่งลง
นี่ก็ให้น้องๆนะครับได้เก็บภาพร่วมกับ รูปปั้นนะครับของไดโนเสาร์ครับ
แถวแรกนั่งลงเมื่อกี้น่ะ
ไปลูก
เอานั่งเลยครับทีนี้ได้เลยที่นั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง โอเค ชี้ไหนชี้ไหนตื่นตื่น นั่งครับนั่งเลยนั่งเลยหันหน้าไปทาง คุณต่ายนะครับ อย่าพูดเสียงดังนะครับยังไม่ตื่นนะครับเดี๋ยวจะตื่น เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวนั่งมา นั่งครับ หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นเปิดทางลงครับนั่งเลยที่นี่นั่งเลย
ก่อนอื่นนะคะต้องกราบสวัสดีท่านอาจารย์และก็สวัสดีน้องๆทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้เรียกพี่นะคะ อีกห้ามเรียกคุณป้านะลูกเดี๋ยวคุณป้าไม่เล่าให้ฟังนะแต่ใดๆเรียกอะไรก็ได้ตามอัธยาศัยแต่ห้ามเรียกเพื่อนแล้วกันนะคะโอเคนะคะใครเคยมาที่นี่บ้างแล้วยกมือ1 2 3 4 5มากับใครลูก มากับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเบิกตัวคนที่มาแล้วนะคะอาจารย์เราจะไม่ให้คนที่มาแล้วเนี่ยเข้าไปดีไหม ดีไหม เพราะว่าเคยมาแล้วเดี๋ยวจะได้ทำงานช่วยพี่เจ้าหน้าที่นะคะ ช่วยบรรยาย ดีไหมคะช่วยไหมหรือว่าจะเข้าไปกับเพื่อนๆเข้าไปกับเพื่อนๆนะคะค่ะเดี๋ยวในการเข้าชมนะคะในส่วนของพิพิธภัณฑ์สิรินธรเรานะคะจะมีทั้งหมด8โซนการจัดแสดงให้คุณครูนะคะสังเกต ที่จะพาน้องๆไปนะคะให้สังเกตรอยไดโนเสาร์สีส้มที่พื้นนะคะ เราเรียกว่ารอยตีนไดโนเสาร์เนื่องจากว่าเขาเป็นสัตว์นะคะถ้าเขาเป็นมนุษย์นี้เรียกอะไรลูกรอยอะไร รอยเท้าถ้าเป็นมนุษย์เรียกรอยเท้าถ้าเป็นไดโนเสาร์เรียกรอย ตีนนะคะเป็นไดโนเสาร์เรียกรอย ตีนอ่ะตอบพร้อมกันเรียกรอย รอยตีนไดโนเสาร์นะคะ นะคะแล้วพอเราเดินไปนะคะเข้าจุดแรกเลยเราจะได้เห็น ดวงดาวต่างๆเข้าไปจะมืดนิดนึงนะคะเราจะได้เห็นดวงอาทิตย์ออกก็จะอยู่ฝั่งด้านหลังประตู ลูกศรสีแดงนี้นะคะคือทางออกนะคะแล้วหลังจากนั้นถ้ามีเวลานะคะคุณครูอาจจะพาน้องไปชมที่อาคารหลุมขุดค้นซึ่ง ตรงนี้จะเป็นภาพเดิมนะคะก็คือจุดที่เราเจอกระดูกไดโนเสาร์ของจริงนะคะซึ่งก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกแล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาของกระดูกไดโนเสาร์ให้พวกเราได้ชมด้วยนะคะวันนี้พร้อมที่จะขึ้นชม พิพิธภัณฑ์สิรินธรหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะคุณครูมีอะไรจะชี้แจงเพิ่มไหมคะ ถ้าไม่มีจะให้น้องยืนขึ้นเลย หรือว่าคุณครูจะถ่าย
ช้าๆไม่ต้องรีบนะครับช้าๆดูเยอะๆ อ้าวมาถึงแล้ว
นั่นนั่นคุณครูเบลกำลังจะถ่ายนะตู้
โอ้ถ่ายรูปกับโครงกระดูกไดโนเสาร์เลย โอ้เป็นงานมากเลยถ่ายรูปปั๊บชูหูกระต่าย2 นิ้ว
หนึ่งสอง นีน่าหันมานี่ค่ะลูกหนึ่งสอง เอามาอยู่กับหมู่นี่จะพาไปถ่ายรูป โอเคค่ะไปค่ะ
โอเคครับมา
ต่อไปค่ะ
โอ้โหดูความตื่นเต้นของเด็กครับเห็นโครงกระดูกแล้ว อ่านดูครับอ่านดู อ่านดูเลยเป็นมายังไง
ประเทศไทย นี่จังหวัดอะไร กระดูกไดโนเสาร์ของจริง
อันนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้เขาจำลองขึ้นมาครับ จำลองขึ้นมาให้คล้ายของจริง
ไปถ่ายรูปตรงโน้นลูก
หมดแล้วยัง2 4 6 7ทำไมไม่ครบ9 2 4 6 8วิใครอีกคนนึง คุณกัปตันจ๋า เราจะเช็คชื่อโดยการถ่ายรูปนะคะ เราจะได้หากันเจอ
ฮะ
เสาค่ะ ตัวพืช นี่เสาค่ะตัวพืชตัวเนี้ย
โอ้เขาทำอะไรอยู่เขาทำอะไรนะ โอ้ โหน่ากลัวเฮ้ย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  อันนี้มุงดูอะไรครับมุงดูอะไร มุงดูอะไร
ไม่ต้องใช้ดูไม่ใช่เสาใช้
ฮะ ฮะโอ้ฉายแล้วฉายแล้วฉายแล้วด้วย ฉายแล้วฉายแล้ว
ไม่ได้ที่เขาจะชนกัน มันจุ๊บกัน
โอ้ เขาทำอะไรครับเขาทำอะไร พี่นักสำรวจทำอะไรฮะ เอออย่าจับอย่าจับ ดูเฉยๆครับฟังฟังฟัง เห็นไหมพี่นักสำรวจเขาทำอะไร
มันมีแค่นี้นะลูกมันไม่ได้มีที่อื่นแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรคะปลาจระเข้ไหมคะ ปลาอะไรนะ อย่าจับครับไม่จับครับ เห็นไหมยัง
มากเลย เนาะฉันก็ว่าบ่มีหม่องได้ห่างเลยได้ เออ
โอ้กูบอกมึงมาเลยเนาะลูกมา
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งลูกพาวิ่งวิ่งเร็ว
ลูกพวกมาตั้ง
ตอนนี้เราก็เดินไปดู หลุมขุดค้นกระดูกไดโนเสาร์ครับ ว้าย
เออเออ ถ้าเหนื่อยนี่แสดงว่ามีอายุ
คุณครูเป็นโรคหอบ
ใส่ โอ้นั่นนั่นใส่
ครับตอนนี้เราเดินทางเข้ามาข้างใน สถานที่ขุด ครับ ขุดค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ โอ้ นี่ครับข้างล่างครับ โอ้ขุดลงไปลึกมากเลยครับ ลึกไปประมาณ3 เมตร 4 เมตร เป็นไงคุณเอ๋ยเห็นอะไรบ้าง
โอ้ตัวนี้นะคะคือภูเวียงโกโซรัสซิโนทอน ซิรินทอนนี่ ตัวนี้ ใหญ่มากค่ะ
มาดูบรรยากาศ พักเที่ยงครับกินข้าวเที่ยงอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับลานรถของรถครับ ข้าวเที่ยงของเราเป็นไก่ทอด
ว้ายคนนึงเห็นแบดบอยมาสุดทาง
ครับ ไก่ทอดพร้อมซอส
ใส่แว่นนั่นเต็มจะเต็มหนาเว้ย
เอาจนย่อมพุ่นแบดบอยครับอัน
สาวแหล่
เขาเป็นผู้สาวพุ่น
สาวแหล่
โอ้พวกนี้กินแซ่บ
พวกนี้อร่อยกินข้าวจนบก
หมดแล้วเหรอ
กินข้าวจนบก
ดูไรเนาะผมทำ
แค่น
กินไม่ไหว
แค่นบ่
กินขนมเยอะ
กินหลาย เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้
พวกแล้วคุณรถ
เก็บไว้
เหลือหรือกินน่อง
สองอย่าเพิ่งไปนั่งลง
วงนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตากิน เงียบกิ๊บ กินเป็นระเบียบมาก
ถ้าใครไม่มีน้ำมาขอกับครู
มีน้องหมา มานั่งเฝ้ารอเลยครับ มารยาทดีมาก ครับกินให้เสร็จก่อนหนู กินให้อิ่มก่อนค่อยให้น้องนั่งรออยู่ เรากินอิ่มก่อนค่อยให้น้องหมา มาถึงแล้วครับทุ่งกังหันลมนะครับอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับ โอ้โหอันนี้ใบพัดครับ พอใบพัดใบเดียว ความยาวก็ประมาณ น่าจะ50-60 เมตร นี่ครับความสูงครับความสูง ของใบพัดดูเด็กๆ ประมาณ ช่วงที่กว้างสุดประมาณเกือบ3 เมตรครับ นี่ครับ กังหันลมครับ อ๋อนี่ครับ ให้น้องๆถ่ายรูปกันครับกับใบพัด ใบพัดกังหันลมครับ ถึงแล้วกังหันลมร่มเกล้า โอ้ทุ่งกังหันลม สวยๆครับ
ลืม หากันต่อไหม
เดี๋ยวครับ ครับ เร็วๆแจ้งชื่อแจ้งชื่อแจ้งชื่อ มาถ่ายรูปเร็ว
หมุนให้ดูครับ บรรยากาศ5 โมงเย็นครับ แดดอ่อนๆ แดดอ่อนครับ อากาศกำลังหนาวครับ ลมบนภูเขา
ยังไม่หมดเลย
เริ่มหนาวแล้ว
วันทู เอาขอบคุณค่ะเรียกกล้องเลยแล้วค่ะ เรียบร้อยขึ้นรถนะ
เสร็จแล้ว <laughs> สมมติทัวร์วิ่ง
ไม่บ้า เอ๊ะนะคะ ค่ะ
โอ้ครับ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 
เย่จ้ะ